อ๋อ
ช่วยอย่างนี้ เราก็จะได้น้ำหนักก็พอดีครับไม่มันจะไม่เบาไม่
เจ็บอืม
แต่มาถึงตรงนี้เราก็นิดหน่อย อันนี้เราเรามาเริ่มใหม่นะครับ ให้ใช้อุ้งมือเราเนี่ย ขานี้ต้องให้ตรงนะครับ ตั้งให้ตรงนี่นะ แล้วมันจะได้ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นะมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ ไม่ตรงเส้น ขาต้องตรง
ต้องบอกลูกค้าใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปบอกเราต้องจัดจัดเองสิ
จับเองสิอ๋อจับเหรอจับเองอาจารย์
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเจอคนขาที่อาจารย์จะใช้ขาดันไว้
ลูกค้าไม่รู้เรื่อง
ไม่ให้เขาพลิกเห็นไหมแล้วก็ลงได้แล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเทคนิคเห็นไหม
เทคนิค
นะครับ
อืม
ได้มาผมพลิก อ่าวันนี้พอมาถึงนี้เห็นไหมครับ เบี่ยงนิดนึง เบี่ยงนิดนึง ได้ไหมเอ่ย
อืม
แต่อันนี้มันบังคับเลยต้องต้องใช้นิ้วโป้ดันนะครับ แนวที่สาม แนวที่สี่ก็บังคับนะนะครับ ใช้อะไรมาแทนไม่ได้เลย กด นิ้วเนี่ยต้องอย่าไปจิกนะครับ ให้วางผ้าตรงๆ
วางเฉย
แล้วตัวนี้เป็นตัวช่วยดันแล้วมันจะดี มันจะยังไงมันก็ต้องถูก ถ้าเราใช้มือจิกบางทีมันไม่โดนเส้นนะครับ มันพลาด ถ้าเราพลาดยาวเลยยังไงมันก็ต้องโดน ใช่ไหม
ๆใช่ไหมคือ
แล้วเราก็คลายอานะเดี๋ยวเราลองทำดูนะ
อ่า
พื้นฐานขาแล้วเดี๋ยวลงพื้นฐานหลัง
อ่ะ
เข้าใจไหม?